จากตาราง การอ่านค่าแถบสี ตัวความต้านทานชนิด 4 แถบ ซึ่งในตัวอย่างจะมีตัวความต้านทาน นะครับเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแถบสีที่ 1 แถบสีที่ 2 แถบสีที่ 3 และแถบสีที่ 4 ซึ่งในตารางนะครับจะบอกว่าแถบสีที่ 1 เมื่อเราอ่านมานะครับมีสีอะไรบ้างก็เริ่มจากดำน้ำตาล แดงส้ม เหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวทองเงินไม่มีสีนะครับก็จะเรียงลำดับออกมาสมมติค่าที่1นะครับเราอ่านได้ค่าสีดำนะครับ ในแถบที่1นะครับ เราก็จะแทนค่าออกมาตัวสีดำนะครับออกมาเป็น0นะครับซึ่งดำมีค่าเท่ากับ0นะครับ น้ำตาลมีค่าเท่ากับ1แดงมีค่าเท่ากับ2นะครับ แดงมีค่าเท่ากับ2นะครับ ส้มมีค่าเท่ากับ3นะครับเหลืองมีค่าเท่ากับ4เขียวมีค่าเท่ากับ5นะครับ น้ำเงินมีค่าเท่ากับ6นะครับ ม่วงมีค่าเท่ากับ7เทามีค่าเท่ากับ8และขาวมีค่าเท่ากับ9นะครับ ซึ่งเราจะเรียงอ่านค่าไปแบบนี้นะครับตัวที่1นะครับก็อ่านค่าไปตามแถบสีนะครับที่เราอ่านนะครับตัวที่2ก็เช่นเดียวกันนะครับอ่านค่าแถบสี เหมือนกันนะครับ0 ถึง 9นะครับส่วนทองเงินไม่มีสีนั้นไม่มีค่านะครับพอตัวที่3นะครับตัวที่3เป็นตัวคูณนะครับนักเรียน นะครับถ้าอ่านช่องที่3หรือตัวแถบสีตัวที่3นะครับเป็นตัวคูณนะครับก็เริ่มจากคูณ1นะครับคูณ10คูณ100คูณพันคูณหมื่นไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มไล่จากนะครับเอาง่ายๆเทียบง่ายๆเลยนะครับ10ก็ นะครับน้ำตาลนะครับเพิ่ม0มา1ตัว นะครับพอแดงก็เพิ่ม0มา2ตัว พอถึงขาวนะครับก็เพิ่ม0ไป9ตัว นะครับ แต่ถ้าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับก็จะคูณด้วย 0.1 ถ้าเป็นสีโทษทีนะครับ ถ้าเป็นสีทองคูณด้วย 0.1 นะครับ ถ้าเป็นสีเงินคูณด้วย 0.01 นะครับในตัวที่3นะครับถ้าไม่มีสีนะครับก็ไม่ต้องคูณนะครับส่วนแถบสีที่4นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีทองกับสีเงินเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็มีแค่3ตัวมีแค่3สีนะครับแถบสีที่4ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นค่าความผิดพลาด ถ้าเป็นน้ำตาลนะครับมีค่าความผิดพลาด บวกลบไม่เกิน 1% นะครับ แดงมีค่าบวกลบไม่เกิน 2% นะครับ ส้มมีค่าบวกลบไม่เกิน 3% และ นะครับเหลืองนะครับมีค่าบวกลบไม่เกิน 4% แต่ส่วนใหญ่ค่าแถบสี 4 แถบนะครับจะอ่านได้เป็นทองเป็นเงิน แล้วก็ไม่มีสีนะครับก็คือมีแค่3ตัวนะครับสมมติอ่านได้เป็นทองก็บวกลบไม่เกิน 5% ถ้าได้เป็นเงินนะครับตัวที่4นะครับก็บวกลบไม่เกิน 10% แต่ทางนี้ไม่มีเลยมีแค่3เส้นนะครับมีแค่3ขีดนะครับก็จะบวกลบไม่เกิน 20% ก็คือค่าความผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เราต้องเข้าใจนะครับอันนี้วิธีการอ่านนะครับสมมติเราอ่านค่าแถบสีนะครับตัวที่1นะครับตามตัวอย่างนะครับ1เป็นสีน้ำตาล เราก็มาเขียนเป็นช่องตารางแบบนี้นะครับ1นะครับสีน้ำตาลได้มีค่าเท่ากับ1ช่องที่2สีแดงมีค่าเท่ากับ2นะครับส่วนแถบที่3เป็นตัวคูณนะครับอ่านได้เป็นสีแดงสีแดงก็เพิ่ม0อีก2ตัวเป็น100นะครับก็เอา12ไปคูณด้วย100ก็ได้ 1,200 โอห์มนะครับ 1,200 โอห์ม นะครับหรือเราแปลงนะครับ นะเป็น 1.2 กิโลโอห์มก็ได้นะครับก็คือเอาพันไปหาร นะครับค่าความผิดพลาดก็นะครับเขาบอกว่าแถบที่4นะครับไม่มีสีนะครับนะมีค่าความผิดพลาดเท่ากับ 20%มาดูข้อที่2เหมือนกันนะครับ อันแรกนะครับอันแรกก็จะเป็นสีส้มนะครับอ่านค่าได้เป็นสีส้มสีส้มมีค่าเท่ากับ3นะครับนักเรียนพยายามทำเป็นช่องแบบนี้นะครับทำเป็นช่องแบบนี้มันจะง่าย นะครับตัวที่2เป็นสีขาวนะครับขาวมีค่าเท่ากับ9นะครับต่อมาตัวคูณนะครับสีดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ดำมีค่าเท่ากับ1นะครับจริงๆตรงนี้มี1นะครับเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นเอา39คูณด้วย1นะครับก็เท่ากับ39โอห์มนะครับบวกลบ 10% ก็คือสีเงินนะครับบวกลบ 10% ต่อมาดูตัวอย่างที่3นะครับตัวอย่างที่3นะครับสีตัวแรกนะครับเป็นสีเขียว นะครับมีค่าเท่ากับ5สีน้ำเงินมีค่าเท่ากับ6นะครับสีเหลืองนะครับสีเหลืองนะครับมีค่าเท่ากับนะครับ10ยกกำลัง4นะครับหรือ นะครับ0 4ตัวนะครับหรือ 10,000นะครับก็เอา 10,000 ไปคูณได้56ก็จะได้1,600,000นะครับโอห์มนะครับหรือหารด้วย นะครับพันนะครับก็จะได้560กิโลโอห์มนะครับค่าความผิดพลาดสีทองก็เท่ากับ 5% นะครับต่อมานะครับแถบ ตัวอย่างที่4นะครับแถบสีที่1นะครับสีเหลืองนะครับแทนค่าเป็น4นะครับสีม่วงแทนค่าเป็น7นะครับตัวที่3เป็นสีทองนะครับก็เป็นตัวคูณคูณได้ 0.1 นะครับตามช่องตารางที่ผ่านมาสักกี้นี่นะครับตามช่องตารางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอา 47 ไปคูณ 0.1 ก็ได้ 4.7 โอห์มนะครับบวกลบค่าความผิดพลาดสีทองนะครับ เท่ากับ 5% ตอบ 4.7 โอห์มนะครับบวกลบ 5% นะครับแค่นั้นเอง มันตัวอย่างนี้ครับเวลาอ่านค่าแถบสีนะครับเหมือนกัน นะครับ อ่านไปก็จะเป็นสีน้ำตาล นะครับสีเทา นะครับสีเหลืองและสีทองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่านะครับน้ำตาลมีค่าเท่ากับ1นะครับ เหลืองตัวทีเทามีค่าเท่ากับ8นะครับคูณด้วยเหลืองนะครับ10,000นะครับก็เอา28คูณด้วย 10,000นะครับก็ได้เท่ากับ 280,000นะครับ280,000นะครับค่าความผิดพลาดสีทองก็บวกลบ 5% ก็เป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นลองนะครับลอง